ครับวันนี้เช้าวันอังคารก็มาเช็คในส่วนของ สภาพอากาศนะครับว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับดู แผนที่ทางอากาศนะครับจากข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ หย่อมความกดอากาศต่ำร่องมรสุมที่ปกคลุมประเทศไทยก็คือตอนนี้ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เลื่อนขึ้นไปแถวประเทศลาวประเทศพม่าแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้หลายพื้นที่ประเทศไทยก็น่าจะมีฝนลดลงนะครับฝนเริ่มจะจะลดลงนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของลม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังจะส่งผลทำให้ หลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝน แล้วก็บางพื้นที่ก็ฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของ หลายๆจังหวัดก็ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ ในส่วนของดูคาดการณ์แนวโน้มการเกิดฝนนะครับของศูนย์พยากรณ์อากาศข้อมูลนะครับระยะกลางยุโรปนะครับ ก็วันนี้ในช่วง บ่ายถึงค่ำก็น่าจะมีฝนมากเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับในหลายพื้นที่นะครับ โดยกระจายตัวแถวภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนนะครับเนี่ยนะครับในช่วงค่ำเนี่ยจะเห็นว่าฝนกระจายตัวได้ดีโดยเริ่มจาก ในส่วนของฝั่งที่รับลมมรสุม เริ่มแรกก่อนก็คือในส่วนของฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็เลื่อน จากตะวันตกไปด้านตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นฝนก็จะเริ่มมีมากขึ้นในช่วงบ่ายนะครับบ่ายถึงค่ำนะครับ จนกระทั่งตกต่อเนื่องจนกระทั่งถึงกลางคืนนะครับก็จะเป็นลักษณะของฝนช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงกลางคืนแถวอีสานตอนบนก็อาจจะได้รับในส่วนของฝนหนักนะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวของฝนในช่วง ค่ำนะครับแต่ภาคใต้ก็วันนี้ฝนก็น่าจะเริ่มลดลงนะครับลดน้อยกว่าทุกวันนะครับ ส่วนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนตกเยอะอยู่นะครับดูจากลักษณะของโมเดลนะครับ โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศ ยุโรปนะครับ ดูพอค่ำๆนะครับดึกๆฝนก็วิ่งออกไปด้านตะวันออกนะครับก็พอดึกๆเนี่ยแถว ด้านตะวันออกของภาคอีสานก็น่าจะมีฝนมากขึ้นนะครับ นี่คือภาพรวมของฝนในวันอังคาร วันอังคารที่สิบสามนี้นะครับที่มีฝนค่อนข้างจะกระจายตัวในหลายพื้นที่นะครับ ดูลักษณะของการเกิดฝนฟ้าคะนองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงเช้าก็ยังฝนยังไม่มีเท่าไหร่นะครับแต่จะเริ่มมีก่อตัวมากขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแล้วก็ พอค่ำถึงดึกก็เลื่อนไปทางด้านตะวันออกนะครับโดยฝนเริ่มจากทางด้านตะวันตกด้านรับมรสุม ของประเทศก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนไปด้านตะวันออกแล้วก็จะเป็นหนักไปแช่หนักแถวอีสานตอนบนเลื่อนลงมาถึงอีสานตอนล่างก็คืออีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ก็เป็นลักษณะแนวโน้มฝนของวันนี้นะครับที่ยัง คงมีโอกาสที่จะตกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับในวันนี้นะครับในส่วนของฝน ทีนี้ไปดูในส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักบ้างนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนแล้วก็ทำข้อมูลนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับก็วันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยเริ่มจะลดลงจาก สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็คือไม่มีพื้นที่สีแดงแล้วในขณะเดียวกันก็พื้นที่จังหวัดที่เสี่ยงภัยสีเหลืองก็ มีแนวโน้มที่จะ ลดลงนะครับ สำหรับ พื้นที่เสี่ยงภัยนะครับสีเหลืองนะครับ ก็ไล่ไปที่ภาคเหนือนะครับก็ประกอบไปด้วยหนึ่งจังหวัดตากนะครับก็คือเป็นจังหวัดทางด้านตะวันตกที่รับ มรสุมก่อนนะครับ หนึ่งจังหวัดตากนะครับสองก็แม่ฮ่องสอน สามเชียงใหม่นะครับก็เป็นสี่จังหวัดใหญ่ๆนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในวันนี้นะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ทางด้าน ตะวันตกของภาคเหนือนะครับ ก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ยัง เสี่ยงอยู่ในส่วนของพื้นที่ทางด้านตอนบนของภาคนะครับ ตอนบนของภาคซึ่งรอบนี้ฝนก็ค่อนข้างจะหนักนะครับหนักมาหลายวันแล้วบางพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมนะครับ ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับอุดรธานีสอง หนองคายนะครับสามบึงกาฬสี่สกลนครแล้วก็ห้านครพนมนะครับ ก็ห้าจังหวัดนะครับที่เสี่ยง ที่ฝนมีโอกาสที่จะตกหนักนะครับ อุดร หนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับทั้งหมด ห้าจังหวัดนะครับ แล้วก็ภาคกลางวันนี้ไม่มีพื้นที่เสี่ยงนะครับก็ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ก็จะมีภาคตะวันออกสามจังหวัดนะครับ ภาคตะวันออกสามจังหวัดประกอบไปด้วยนครนายก จันทบุรีและก็ตราดนะครับก็มีแค่สามจังหวัดนะภาพรวมวันนี้ก็ลักษณะการกระจายของฝนก็จะลดลงนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูลักษณะสภาพอากาศทั่วไปวันนี้หกนาฬิกาวันนี้ถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นที่ ตากแม่ฮ่องสอนและก็เชียงใหม่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันกับภาคเหนือนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่หนองคายนะครับ บึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมนะครับในส่วนของภาคอีสานนะฝนก็ยังเยอะนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นที่นครสวรรค์นะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ ก็ฝนเริ่มจะลดลงนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับก็ยังค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นสามจังหวัดก็คือ นครนายกจันทบุรีและตราดนะครับในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ ไปดูภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนองพังงาตรังและสตูลครับ ภาคใต้ตอนบนฝั่งอันดามันนี่นะครับ คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่พังงาลงมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ ในส่วนของ ฝั่งอ่าวไทยตอนบนครับสุราษฎร์ธานีขึ้นไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของนครศรีธรรมราชลงไปนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ